เต๋อใหม่ตอบชัดพร้อมแต่งงานหรือยัง นานๆทีจะออกงานคู่ด้วยกันค่ะสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์และสาวใหม่ดาวิกา ก็เลยไม่พลาดค่ะที่จะคว้าตัวทั้งคู่มาอัปเดตเรื่องราวความรักว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง จะหวานขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ซึ่งด้านหนุ่มเต๋อนะคะ ก็ถึงกับชมสาวใหม่กลางวงสัมภาษณ์ว่าสาวใหม่นี่สวยขึ้นทุกวัน และตนเองก็พยายามพัฒนาฝีมือถ่ายรูปให้สวยเพื่อสาวใหม่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยท้อใจมาก ถ่ายออกมาไม่ดีเลย แต่ก็สู้เพื่อให้สาวใหม่มีความสุขนั่นคือเป้าหมายที่หนุ่มเต๋อเนี่ยตั้งใจเอาไว้ค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาสาวใหม่เนี่ยฟังแล้วถึงกับออกอาการเขินสุดๆนะคะ แถมงานนี้นะคะทำเอาหนุ่มเต๋อและสาวใหม่ถึงกับออกอาการเขินแทบไปไม่เป็น เมื่อเจอนักข่าวถามถึงเรื่องแต่งงานค่ะ ว่าพร้อมกันเมื่อไหร่เอาเป็นว่าเราไปฟังคำตอบของทั้งคู่กันเลยดีกว่าค่ะ
ข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีเมื่อกี้ที่น้องใหม่
ประกาศอะไรนะฮะ
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเรา
บอก
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
เลิกกัน
เออ
ไง
ไม่ไม่
ครับ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
โอเคผมจะพูดละ
พูดเลย
ผม จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ ติดตามที่ดาวิกา Channel นะฮะ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่ทุนหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว จริงๆ
พี่เต๋อกระเป๋าตุงๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทตุงๆอ๋อไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอะไร
พูดเลยคะ
แห้งเลย
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยอีกหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะ สวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เรารู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
เขาไม่
เอออ่ะ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ดิ
โอ้ย
เฮ้ยเห็นนะ
ก็เล่นเองก็กดดันเหมือนกันเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
เอามาตรการใหม่
ดาวิกา
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
สักขีพยานเยอะ
ยังครับยัง
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
<laughs> หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อยๆ
อ่า
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
ยังไม่ได้แบบรีบมาก
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้งคู่ครับ
อ่า เออ
ก็มีไหน
ใช่ใช่
ด้านไหนใครแบบ
ค่อยๆแยบก่อน
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้มโอเค โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียกว่าเป็นคู่รักที่หวานขึ้นไม่มีหยุดเลยนะคะ ส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะ